ดูพี่ด้าคนเก่งของแม่ดิ เอ๊ะ ดูพี่ด้าคนเก่งนอนรอแม่สิเนี่ย โอ้ยเก่งจังเลย <laughs> เออแล้วใครเก่งเนี่ย พี่ด้าคนเก่งเหรอเนี่ยเหรอลูก โอ้ยเก่งที่สุดเลยเหรอ เออนอนนอนรอแม่ทุกคนเอาสวัสดีเพื่อนๆก่อนเลยลูก สวัสดีครับ เร็ว สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีที่ลูก ครับ ด้า ด้า <laughs> คนแพนด้าคนเก่งไหมครับดูพี่ม้ามาแล้วพี่ม้าเออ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 โอ้ให้แม่คุยกับพี่ด้าคนเดียวเหรอเออไม่ให้คุยกับพี่ม้าไม่ให้เรียกชื่อพี่ม้าเลยฮะ ม้า ม้า <laughs> แม่เรียกพี่ม้านะไม่ได้เรียกพี่ด้านะ เรียกพี่ม้านะ ให้เรียกใครให้เรียกพี่ด้าเหรอ เหรอ เออลูก เออพี่ม้า อืมพี่ด้าคนเก่งจังเลยเลี้ยงน้องหรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ย น้องซนไหม ซน